สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมงวิชาภาษาไทยกับครูแอม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องคำสรรพนามค่ะ วันนี้คุณครูแอมมีตัวอย่างวิดีโอการสอนเรื่องคำสรรพนามมาให้นักเรียนได้รับชม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เชิญนักเรียนรับชมวิดีโอการสอนได้เลยค่ะ
คำสรรพนาม สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันไปแล้ว เรามารู้จักกับคำสรรพนามกันบ้างนะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราตามมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำสรรพนามครับ มีใครรู้บ้างครับว่าคำสรรพนามคืออะไร
ผมครับ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆครับ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้คำสรรพนามยังแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิดคือ หนึ่ง บุรุษสรรพนาม สอง สรรพนามชี้ระยะ สาม สรรพนามที่เป็นคำถาม สี่ สรรพนามบอกความไม่เจาะจง ห้า สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ หก สรรพนามเชื่อมประโยค เจ็ด สรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด
สรรพนามแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูบุรุษสรรพนามกันก่อนเลยนะครับ บุรุษสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้แทนนาม เราจะแบ่งเป็นสามชนิดคือ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้เรียกแทนผู้พูด เช่น ข้า ข้าพเจ้า ฉัน ดิฉัน ผม ตัวอย่างเช่น ฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุด ในประโยคนี้มีคำว่าฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้เรียกแทนผู้พูด สรรพนามบุรุษที่สองใช้เรียกแทนผู้ฟัง เช่นเธอ ท่าน คุณ เช่นประโยคที่ว่า วันนี้เธอจะไปขายของไหม ในประโยคนี้มีคำว่าเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สองใช้เรียกแทนผู้ฟังครับ สรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ถูกกล่าวถึง เช่น มัน เขา ท่าน เช่น พอใจไม่สบาย เขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน ในประโยคนี้มีคำว่าเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ถูกกล่าวถึงครับ คำสรรพนามต่อมาคือ สรรพนามชี้ระยะ เป็นสรรพนามที่กำหนดให้เรารู้ว่า สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ที่กล่าวถึงนั้นอยู่ในระยะใกล้ ไกล เพียงใด เช่นคำว่า นี่ ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่น ใช้กับสิ่งที่อยู่ห่างออกไป ยกตัวอย่างประโยค เช่น นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลปีนี้ ในประโยคนี้มีคำว่า นี่เป็นสรรพนามชี้ระยะ นั่นรถจักรยานของเธอ ในประโยคนี้มีคำว่า นั่นเป็นสรรพนามชี้ระยะครับ ต่อมาคือสรรพนามที่เป็นคำถาม ซึ่งจะใช้แทนคำนามที่ผู้ถามต้องการคำตอบ ได้แก่คำว่า อันไหน สิ่งใด ใคร อะไร เป็นต้น ประโยคที่ว่า เธอชอบอันไหน มีคำว่า อันไหนเป็นสรรพนามที่เป็นคำถาม และคุณเลือกสิ่งใดในตู้นี้ มีคำว่า สิ่งใดเป็นสรรพนามที่เป็นคำถามครับ สรรพนามต่อมาคือสรรพนามบอกความไม่เจาะจง ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงโดยไม่ต้องการคำตอบได้แก่คำว่า ใคร อะไร สิ่งใด หรืออาจจะใช้คำซ้ำ เช่น ฉันไม่เห็นใครขยันอย่างเขา มีคำว่า ใครเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจง และรู้สิ่งใดหรือจะสู้รู้วิชา มีคำว่า สิ่งใดเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจงครับ ต่อมาคือสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ ซึ่งเราจะใช้แทนคำนามที่กล่าวมาก่อนแล้ว และต้องการกล่าวซ้ำอีก โดยไม่ต้องเอ่ยคำนามนั้นอีกครั้ง ได้แก่ บ้าง ต่าง กัน เป็นต้น เรามาดูประโยคที่มีสรรพนามบอกความชี้ซ้ำกันดีกว่าครับ ประชาชนต่างไปลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนราษฎร ซึ่งในประโยคนี้มีคำว่า ต่างเป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำครับ สรรพนามเชื่อมประโยค ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า และเมื่อต้องการกล่าวซ้ำ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน ผู้ เช่น คนที่เดินมาเป็นน้องฉัน เมื่อแยกประโยคจะได้ดังนี้ คนเดินมาเป็นน้องฉัน ส่วนคำว่า ที่ แทนคำว่าคน สุดท้ายคือสรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด ใช้หลังคำนามเพื่อบอกความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อบุคคลที่กล่าวถึง เช่น คุณพ่อท่านเป็นคนอารมณ์ดี ในประโยคนี้แสดงความรู้สึกยกย่อง คุณพลอยเธอเป็นคนอย่างนี้แหละ และในประโยคนี้แสดงความรู้สึกธรรมดา วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูอยากให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องประโยคสื่อสารกันนะครับ พรุ่งนี้ครูจะถามว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด วันนี้เลิกเรียนได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับบทเรียนบทนี้ ถึงแม้ว่าจะยากสักหน่อย แต่ถ้ากลับไปทบทวนบ่อยๆ ก็จะจำได้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ